สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมาเลเซียประจำวันพุธนะครับ เมื่อวานมาเลพิเศษไม่มีนะครับ ผมก็เลยคิดจากมาเลเมื่อวันอาทิตย์นะครับ มาเลเมื่อวันเมื่อวันเสาร์เจาะเข้าเมื่อวันอาทิตย์หลุดนะครับ ต้องขออภัยครับ มาลุ้นต่อมาเลวันนี้ครับ มาเลวันนี้เด่น หนึ่งหกครับ ฝันหนึ่งครับ ขาลุดขาวิ่งจัดหนึ่งนะครับ ขาลุดขาวิ่งจัดหนึ่งครับ เจาะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งแปด ชุดหกครับ หนึ่งหก สามหก แปดหก ร้อยหลักร้อยหลักร้อยใส่แปดครับ หลักร้อยใส่แปด ครับ มารีมารีวันพุธนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันนะครับ มารีออกผลประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบ ไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีโดยประมาณครับ เนาะขอให้เดิน เพราะว่าสังเกตดูมารีก็หลุดรอบเป็นรอบ <laughs> หลุดรอบเป็นรอบ ถ้ารอบที่แล้วหลุดวันนี้น่าจะเจาะนะครับ น่าจะเจาะจากความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็น ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรครับ เข้ามาชมได้นะครับ เข้ามาชมเป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับมาเล เดี๋ยวผมดู มันแปดมันไหลมาสามรอบติดเลยนะแปดไหลสามรอบติดเลย มาแบบโหดมากอะแปดเนี่ย ตั้งแต่แปดแปด สามแปดสี่แปดริ้วนี้จะห้าแปดเพิ่มทีละแต้ม ขอให้หนึ่งมาเลยครับเป็นหนึ่งแปดเป็นหนึ่งแปดหกแปดแล้วกัน แปดตัวอื่นอย่าเพิ่งมาเอาแปดหนึ่งกับแปดสามแปดหนึ่งกับแปดหกแล้วกันนะครับหนึ่งแปดหกสงสัยหนึ่งแปดหกจะแตกมั้งโอเคครับได้เรามาลุ้นกันเนาะได้เรามาลุ้นกัน ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับรบกวนกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าในคลิปในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามโฆษณาผมนะครับ ช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ก็แนะนำกด subscribe กันเยอะๆนะครับ ตอนนี้ยอด subscribe ยังแค่หมื่นหมื่นสองหน่อยๆเองนะครับ เดือนนี้แปลกเดือนนี้ไม่ค่อยกระเตื้องเลย หลังจากปีใหม่มา หลังจากเอ้ยหลังจากเดือนครบหมื่นไปแล้ว ครบหมื่นซับแล้วเริ่มอืดๆแล้วยังไงช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ